เยี่ยม ตึง
พูดอะไรกันบ้างพูดอะไรเร็ว
อาหารลูกใครลูกเพื่อน
นะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสอง
Happy birthday to
ยิ้ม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 
you.
ยิ้มยิ้มอย่าบังพ่อ ยิ้มหนึ่งสองยิ้มค้างไว้สอง สามยังยิ้มค้างไว้ยิ้มค้างดำเวนแขวเอาเยี่ยมยิ้มแขวเนี่ย
ฉันละ
หนึ่งสอง ตึก ยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้เด้อ เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ดำเบาดู
I'm fine.
โอ้ยอยาก
อันนี้ดำเอา
อยาก
อันนี้ที่น้องโฟพูดที่น้องโฟน้องโฟพูดน้องโฟพูด
เราไฟใส่
อันนี้น้องโฟพูดน้องโฟพูด น้องโฟพูดไหม เอา
เอา
เอาที่ดำดำบอกมา
ไฟ เสาไฟใส่ ไฟ
บอกภาษาคนนะบอกอะไร
เราเป็นนามนา
เอามา หามา
เอาอีหมีพูด
อาจจะเป็นใส่
อีหมี
เสาปิด
เอาเนี่ย
เอาเสียง
อีหมี
เอาเนี่ย
นะ
อีหมีบอกว่าน้องโฟกวนมันน้องโฟกวนน้องโฟกวน
เอาเสียง
นี
เอาเสียงเดียวเอาเสียงเดียว
น้องโฟ่กวน น้องโฟกวน
เอาเสียงเดียว เอาเสียงเนี่ยเอาเสียงเอามา
เออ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 
บาย เพื่อเป็นนะ
ไม่รู้ว่าเป็น
อื
อ๋อ
ม
เฮ้ยเฮ้ยยืดยืดยืด
มีใครอ๋อ
ว้าว
เฮ้
ยืดกัน
เฮ้บ่มีหัวบ่มีหัวหัวหาย
ยืดกันยืดกันยืดกันให้ดับละให้ดับละฟก
นั่น ของดำนะ
ฟก
จ๊ะเอ๋ฉันอยู่นี่ไง
เขาเป็น
ชวม
อะไรให้ฟกเมื่อกี้
ชวม
ทำยังไงวะผมเป็น มีสองตัว
เนี่ย
ฮะ
แฝดคู่แฝดคู่แฝดสู้ตายสู้สู้คู่แฝด
แล้ว เอ๊ะ
คู่กันคู่คู่คู่แม่คู่
คู่แฝดคู่แฝดคู่แฝดคู่
ผมเป็นหัวหาย
แม่
เอาพี่ดำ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 คู่แฝดด้วย
ดิผมเป็น เกลือ
แม่คู่แม่คู่แม่คู่แม่
ชอบ
ชอบมันอยู่นี่เฉย
ตุ่ม นี่
เป็น
แวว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 
รู้
ลองเพลงลองเพลงลองเพลงกัน
I'm flower.
Happy birthday to you
เอา Happy Birthday ก่อน Happy Birthday ก่อน
ไอ้ว่าไอ้ว่าอย่าไปดอง
Happy Birthday อยู่ไหนวะ
เอากูเขาไปด้วย
บอกให้มัน
เอาลองเพลงไว้ลองเพลงไว้ด้วย
ไอ้ดำละ
Happy birthday
ไหน Happy Birthday อยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่รู้
ดู
เล่นเอง เราอยู่ข้างใน
ไม่พอกดดอก
โอ้ยมันอยู่นี่เหรอ
อ๋อ
อะไรวะให้ว่ากูอยู่นะ
มีตาเดียว ยังนะครับเพื่อน
เอานั่งน้ำพอจะกันยังไง
เพื่อนนะ
อะไร
บ่จะกดให้ดอก
ดังดังนะ
ไม่ได้ดำมันดำ
มันได้บางดำนั่งอยู่ข้าง
ไม่ดำมัน
เราอยู่ไหนล่ะตัวเราก็มี
นั่ง ก็นี่เด้ก็นั่งอยู่ข้างคนละข้างนี่เด้มันเด้
เดี๋ยว
บ่บังบ่บังดอกบ่บังดอกบ่บังดอกเห็นเฮาอยู่เห็นเฮาอยู่เห็นเฮาอยู่
เห็นยังเห็นยัง เห็นยังตาเดียว เห็นยังตาเดียว
เออตาเดียว บ่บังดอก เห็นเฮาอยู่บ่บังบ่บังดอก บ่ได้บังดอก
อยู่
ตาเดียวตาเดียว